ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง มาหาจับปูนาครับผม หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน ที่สิหารายได้จากการหาอยู่หากินตามท้องไร่ท้องนา แล้วก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องติดตาม มาเบิ่งผมได้เลยครับ ครับ ตอนที่ผมลงย่างมานี่ ผมก็สิพ้อเขียด ที่มันซ่อนโตอยู่ในฟางข้าวก็หลายอยู่ครับผม นี่ครับ มันก็กระโดดหนีไปหนีผม นี่ครับผม ผมก็ได้มาเจอปูตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ครับ มันสิอยู่ตามฮอยรถเกี่ยวครับผม นี่ปูน้อยครับผม นี่ครับ มันอยู่ในน้ำจั่งซี้ครับ เห็นยังครับผม นี่ครับ ถ้าเฮาคลำๆ เบิ่งครับ ตามฮอยล้อรถฮะ ครับ ระหว่างผมหาปูนี่ ผมก็พ้อเขียดอีโม่ตัวหนึ่งครับผม ท่านก็สิเห็นได้ว่า แนวอยู่แนวกินของคนอีสานนี่ มันบ่อึดบ่อยากเลยเด้ครับผม และนี่ก็เขียดอีโม่ตัวหนึ่งครับ ครับผม ผมพ้อปูตัวหนึ่งครับผม ผมสิงมหาเบิ่ง อึบ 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 นี่ครับ ได้แล้วนี่ครับผม ตัวใหญ่บ่ เดี๋ยวลองเบิ่งในฮูมันมีบ่ อ๋อ บ่มีครับ ครับ เฮาก็ส่องหาไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ย อีสานบ้านเฮานี่ ถ้าขายตอนนี้ก็สิอยู่โลละ 70 80 บาทนี่แหละครับ แต่ถ้าช่วงปูที่มันเข้าฮูเด้อ หายากๆ นี่ มันสิอยู่ ตกเป็นโต โตละ 2 บาทได้ โตละบาท 2 บาท โดยเฉพาะปูตัวแม่ ช่วงหน้าหนาวนี่มันๆ คนจะชอบเอาไปกินกับส้มตำครับผม มีฮูมีหยัง นี่มันอาจจะอยู่ในฮูก็ได้ครับผม ลองเบิ่งครับ ลองเอาในฮูเด้อ แต่ปูพวกปูตัวผู้นี่ครับผม ส่วนใหญ่เขาสิบ่มันเด้ คือคนก็บ่ค่อยนิยมปานใด เขาก็นิยมพวกตัวเมีย เอาไปจ้ำดองมัน เอาไป ไปดองใส่ตำส้มครับผม ฮะ ลองจกเบิ่ง หาเบิ่งครับ นี่บ่ นี่ ฮะ ท่านก็สิเห็นแล้วว่า มันหาง่ายอีหลีเด้ กะปูบ้านเฮานี่ หลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนี่ ฮะ น้ำพอเอาเจาะเอะเจ๊ะ เฮาก็ได้มาหา เห็นบ่ครับผม นี่ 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 ครับ ป๊าด มันกำลังผสมพันธุ์กันครับผม นี่ ปูตัวแม่กับตัวผู้ ครับ เห็นยัง ครับ โอ้ ฮะ เห็นบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องที่คิดอยากมาอยู่บ้าน เฮาก็มีแนวหาแนวทำมาหากินได้ตลอดทั้งปีครับ เดี๋ยวผมก็สิพาท่านย่างหาไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวผมสิงมคลำๆ เบิ่งแถวนี้เด้อ นี่ครับ โอ้ พ้ออีกแล้วตัวหนึ่งครับ โอ้ โอ้ โอ้ย ปูหนีบมือ <laughs> โอ้ หนีบเจ็บอยู่ครับ อย่าไปจับทางหน้ามันเด้อครับ วิธีจับปูต้องจับอยู่ทางหลังครับ ว่าซั่น โอ้ย หนีบเจ็บให้ มันอยู่ในฮูครับ จกเอาก็ได้ครับผม นี่ในฮูจังซี่ครับผม นี่ เฮาเบิ่งนี่ หาเบิ่งไปครับ โอ้ยครับ กะปู หาขายส่ำใดส่ำหนึ่ง หาง่ายครับ หาเงินง่าย ครับ นี่ผมพ้อฮูมันครับ ลักษณะฮูมันสิเป็น อันนี้เป็นขวยปูเนาะ มันโกยมา แล้วผมก็ได้งัดเบิ่ง เดี๋ยวผมสิจกเข้าไปเบิ่งฮู จะมีโตบ่ อึ๊บ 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 นี่ครับ นี่ครับ เอ้ย จกยากพอสมควรอยู่เด้ กว่าสิเอามันขึ้นมาได้ครับ นี่ครับ มันเป็นปูตัวแม่ นี่ ลักษณะกะปู ปึ๊บ ใส่ไว้ครับ เอาก็ใส่ไป พอมีครับ มันอยู่ฮูละโตครับ นี่ครับ ผมเห็น โอ้ มีฮอดเขียดจะนา เห็นบ่ นี่ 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 เขียดจะนา นี่ครับ เนี่ย มันสิอยู่หม่องขวยปูครับ เนี่ย บางคนมักกินเขียดจะนานี่ โตไอ้โลละ โตนี้นะ เขียดจะนานี่ โลละ 200 พุ้นเด้ครับนี่ หาจับง่ายครับ อีสานเฮานี่ ฮะ ไปผมปล่อยก่อน นี่ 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 เห็นฮอย หาหม่องฮูมันครับ ฮูปู นี่ เห็นบ่ครับผม เดี๋ยวผมสิลองจกเบิ่งก่อนนะ นี่ครับ มันก็หาง่ายอยู่ครับนี่ นี่หาไปขายครับ นะ ได้ครับตัวหนึ่งครับผม อึ๊บ อ๋อ ครับ ท่านเห็นบ่ครับ บางตัวก็อยู่ในคันนา เดี๋ยวผมจับครับ นี่ครับผม นี่ครับผม มันอยู่ มีทั้งเขียด <laughs> เขียดจะนา เห็นบ่ นี่เขียดจะนา นี่ครับ จับกันง่าย ผมมาจับเอาปูครับ มันกำลังผสมพันธุ์กันครับ ได้สองโตพุ้นเด้ นี่ ใส่ไว้นี่ หาไปเรื่อยๆ ครับ เปิดเบิ่งในกอหญ้า เห็นจั่งซี้ก็นี่แหละครับ เป็นขวายปูเด้ แต่มันอุดฮูเนาะ สิมีฮูเด้ ลองหาเบิ่งก่อนนะครับ โกยหาเบิ่งก่อน อึบ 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 โอ้ย หาย เอ้า พ้อฮูครับ ปูตัวนี้อยู่เลิกอยู่ครับผม คือสิยากอยู่ ผมบ่ได้เอาเสียมมา เลยขุดบ่ได้ฮะ นี่ครับผม พ้อแล้วครับ นั่นๆ จะหนีไปไหน อึบ อึบ ครับ เป็นจั่งใดครับ นี่ครับ หาเบิ่งในฮูนี่เบิ่งครับ ค่อยหา ฮะ ฮะ มีหรือไม่ครับ ฮึบ ฮึบ นี่ครับผม ได้อีกแล้วครับ ครับ เอาใส่เพื่อนมัน ครับ บางเทื่อเราก็จกเอาที่มันอยู่ในฮูครับ ช่วงนี้ฮูมันบ่ค่อยเลิกครับผม ค่อยจกเอาครับ เดี๋ยวผมล้างน้ำให้ครับ ครับผม เฮาลองจับเบิ่งครับผม เผื่อมันสิมีอยู่ในฮูจั่งซี้ เฮาก็ดึงเอาครับ นี่ครับ จั่งใดครับนี่ มันหนีบครับ <laughs> นี่ เห็นบ่ครับ ปึ๊บ เอามือคลำๆ เบิ่งครับ ตัวนี้มันค่อนข้างอยู่ฮูเลิกพอสมควร นี่ คือสิยากอยู่ครับ นี่ มันอัดฮู อาจสิอยู่ เดี๋ยวผมสิลองเอามือแอดเข้าไปเบิ่ง มันสิได้บ่ครับ โอ้ คือเลิกแท้ ครับ พอดีดินมันอ่อนครับ ผมสิใช้ความพยายาม เอา อุ๊บ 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 ไง ไปเบิ่งครับ ฮึบ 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 นี่ครับ ได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาเอามาล้างน้ำ นี่ครับ กะปูเฮาครับ ปึ๊บ อื้อหือ หากัดคนเว้ย นี่ครับ มันก็มีฮูอยู่ อยู่หม่องนี้อีกหม่องหนึ่งเด้ เห็นสังเกตขวยมันเนาะ เดี๋ยวผมสิหาเบิ่ง อึ๊บ มันอันหาบ่ยาก หาบ่ค่อยเจอครับ มีแต่ไส้เดือนครับผม เขียดก็หลายอยู่เด้ครับ เมื่อกี้มันหลบครับ นี่ครับ เขียดจะนาโตหนึ่งครับผม ผมเดินทางมาหาปูก็มาพ้อเขียด ทั้งเขียดจะนา แล้วก็มีพ้อปลาอยู่ครับ ปลาค่อน้อยครับ เห็นบ่ นี่ครับ ท่านก็สิเห็นว่าอาหารการกินอยู่อีสานเฮานี่ มันก็พอได้อยู่ได้กิน เหลือก็ได้ขายอยู่ได้ครับผม นะครับ ผมพ้อเขียดอีโม่ใหญ่ตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ จับอีปูก่อน นี่ครับ ผมจกเอาอยู่ในฮูครับ เห็นยังครับ ใส่นำหมู่มัน